สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน วันนี้พบกับวิชาภาษาไทยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะนำเสนอเรื่องหอนำหอนำนั้นคืออะไรเด็กๆรู้ไหมคะ หอนำก็คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันเรียกว่าอักษรนำตัวหอเป็นอักษรนำไม่อ่านออกเสียงแต่อ่านออกเสียงอักษรตัวหลังตามอักษรนำเด็กๆอย่าเพิ่งงงนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อค่ะ หอนำนั้นมีทั้งหมดแปดตัวได้แก่หอนำงอหอนำยอ หอนำมอหอนำยอหอนำรอหอนำลอหอนำวอและหอนำนอหอนำทั้งแปดตัวนี้จะอยู่ข้างหน้าสุดซึ่งเป็นพยัญชนะต้นของคำหอนำดังนั้นคำที่มีหอหีบเป็นพยัญชนะต้นทุกคำเรียกว่าอักษรนำต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำงอนะคะหอนำงอได้แก่คำว่าหงอน งอก หงาย หอนำยอได้แก่คำว่าหญิง ย่าใหญ่ หอนำนอได้แก่หนอน หนู หนาว หอนำมอได้แก่หมอนหมาก หมี หอนำยอได้แก่หยิบ หยิก หยด หอนำรอได้แก่ หรูหราจิ้งหรีดบุหรี่ หอนำลอได้แก่ ฝนหลวง หลับ กุหลาบ และหอนำวอได้แก่ไข่หวาน หวาย แหวน เรามาสรุปเรื่องหอนำกันนะคะหอนำนั้นมีทั้งหมดแปดตัว หอนำนั้นมีพยัญชนะต้นทั้งหมดแปดตัวได้แก่หอนำรอเรือและหอนำลอลิง หอนำยอได้แก่หอนำยอหญิงและหอนำยอยักษ์และหอนำนมวงได้แก่หอนำนอหนูหอนำมอม้าหอนำวอแหวนและหอนำงองูค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้เรามาฝึกอ่านคำหอนำอื่นๆกันอีกนะคะนักเรียนสามารถอ่านตามคุณครูได้เลยค่ะหนา หนู หนี หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหม ใบหน้า ผ้าใหม่ ให้หยุด ชุดใหญ่ ไข่หวาน วานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย ในขณะที่เด็กๆกำลังอ่านนั้น เด็กๆจะสังเกตว่าคุณครูได้ทำแถบสีคำที่มีหอนำไว้ให้นักเรียนได้ดูแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนสามารถเปิดอ่านคำเหล่านี้ได้ในหนังสือภาษาพาทีบทที่ ห้า เรื่องชีวิตใหม่ ซึ่งอยู่ตอนท้ายบทเรียนนะคะ และอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดของคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ